กราบสวัสดีมิตรรักท่อซิ่งนะครับ วันนี้นะครับ เราจะพาไปลงน้ำนะครับ ไม่ใช่ครับ เราจะพาไปสูบน้ำกันนะครับ เป็นบ่อ ไม่ใช่บ่อครับ เป็นสวนนะครับ เป็นสวนมะพร้าวนะครับ ก็จะล้างบ่อนะครับ จับปลานะครับ หลังจากปล่อยปลาได้ประมาณ3เดือนนะครับ ผมก็จะล้างบ่อใหม่นะครับ นี่นะครับ ก็ถอยขึ้นเนินไปเลยครับ ที่มันเป็นเนินเพราะว่าแมคโครเขาขุดจากคลองขึ้นมานะครับ ก็เลยเป็นเนินไม่ได้ปรับพื้นที่ไว้ครับ ค่อนข้างตั้งยากนิดนึงนะครับ ดูครับกับทีมงานต่องสิทธิ์ชัยนะครับ เนี่ยครับก็ต้องโยกหลายโยกนะครับ ทางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดูครับ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังครับ พอดีที่ตั้งท่อที่เราดูดน้ำมันอยู่ใกล้สารด้วยนะครับ แล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับ เพราะสารก็ค่อนข้างใหม่ครับ เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับสาร นี่นะครับ ถอยถอย <coughs> โอไอครับ เป็นไงครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานครับต่องซิดชัยครับ สะบัดหลอกนะครับ นี่ครับ วิ่งจี๊ดนะครับ วิ่งมาหาขอนรองล้อนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็เอาขอนรองล้อเพื่อจะบิดนะครับ บิดท่อลง เข้าหาบอลนะครับ ดูหาอะไรกันครับ เดินหาครับ โอ้ท่อก็ยาวครับ ลงลำบากนิดนึงครับ ดูครับ นี่ครับ อ๋อ เมื่อกี้ไปเอาไม้นะครับ ไปเอาไม้มาลองถาดไฮดรอลิกให้ถาดไฮดรอลิกมันลื่นนะครับ มันจะไม่สีกระดินนะครับ จะได้ไม่ฝังตัวมันเองครับ นี่นะครับ นี่ ยกแล้วครับ เนี่ยครับ เอาถอดล้อครับ ถอดล้อละ แต่พอดีมุมกล้องมุมนี้มันไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยครับ ถอดล้อแล้วครับ เนี่ยครับ ถอดล้อ ล้อขับเคลื่อนนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ในการขับเคลื่อนบนถนนหรือว่าทางแคบๆนะครับ ดูนะครับ เก็บแล้วครับ พันเชือกครับ นี่ครับก็เล็งทำเลกันครับ ค่อยๆนะครับ ดูครับ โอ้ไอครับ โอ้ช่างมันครับ นี่นะครับ บิดครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆ ต้องใช้ความละเอียดนะครับ นี่ครับ ดุกดัก ดุกดักไปหมดนะครับ ท่อ ค่อยๆครับ ค่อยๆครับ ลงยากครับ บอดี้ แต่ไม่เกินใจครับ เป็นไงนะครับ นี่ครับ เอาไม้ลองทาไฮดรอลิกยกครับ ยกแล้วครับ ยกแล้วครับ ยกแล้วครับเราจะค่อยๆบิดลงทีนิดทีนิดนะครับ เป็นไงครับ ก็ค่อนข้าง ไม่ยากครับแต่ก็ไม่ง่ายครับกลางๆครับผม บิดแล้วครับบิดแล้วครับนี่นะครับ นี่ คนขับท่อกับคนลองขอนนี่ต้อง เข้าใจกันนะครับ เนี่ยครับ พอบิดทีก็ต้องคอยยัดทีขัดหลังทีนะครับ ขัดหน้าขัดหลังนะครับดูครับ เนี่ยครับต้องค่อยๆขยับขยับทีละนิดทีละนิดครับ ไม่ง่ายครับไม่ง่ายครับบอกง่ายก็ง่ายเลยครับบอกยากก็ยากนิดนึงครับอันนี้บอกพวกกันนะครับผมนี่ครับยัดเข้าไปแล้ว เล็งทำเลครับเพราะว่าบิดสูงมากก็ บิดมากบิดเร็วก็เดี๋ยวโดนหลังคาครับ อันตรายอันตรายอยู่ครับ ละเอียดยิบครับการลงท่อเป็นไงครับ เนี่ยครับเนี่ยครับมีหลังคาด้วยเห็นไหมครับ นั่นนะครับผ่านหลังคามาเลยครับ ช่องว่างระหว่างพื้นกับหลังคา บ้านนะครับก็ ผ่านมาเลยครับ ลองหลังกระดกลงครับถอยถอย ยัดขอนนะครับ เอาเรื่องครับผม ดูครับ ยัดขอนนี้นะครับ ค่อยๆบิดนะครับ บิดทีนิดทีนิดทีนิดครับผม ง่วงเสร็จแล้ว นานเกิน เป็นไงครับเป็นไงครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับบิดมาแล้วครับบิดมาแล้วครับ บิดมาแล้วครับ บิดมาแล้วครับนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบโดนหลังคานะครับพอดีเลยครับนี่ครับ เกือบโดนมาเอามีไม้อยู่ครับ ละเอียดนะครับต้องลงท่อแบบทีเดียวเนียนๆจบครับ พอดีท่อเลยครับนี่ครับ เป็นไงครับ ตอนนั้นช่วงโควิดนะครับโควิดใหม่ๆเลยครับต้องใส่แมสนะครับ คลิปเก่านะครับเพิ่งเอามาลงครับ นี่ เนี่ยครับต้องค่อยๆค่อยๆครับบิดขวามั่งซ้ายมั่งเนี่ยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็นไง นี่ เก็บถาดนะครับเรียบร้อย ถอยหลังอีกนิดนึงครับ ให้ลงบอมทีเดียวเลยครับจุดที่ลึกที่สุด นี่นะครับ ถอยครับ งัดขอนนะครับ งัดขอนออกมาแล้วก็ขยับให้เดินหน้ามานิดนึงครับ เนี่ยครับ เขี่ยมาครับ เขี่ยขอนเดินหน้าครับ เพื่อให้ท่อขยับเดินหน้ามานิดนึงครับ ให้ลงลึกที่สุดครับ เดินนะครับ นี่ครับ พอได้ตำแหน่งเราก็ต้องเอาขอนวางล้อนะครับ เพื่อไม่ให้ ท่อสูบน้ำวิ่งนะครับ ตอนเราดูดน้ำ พอเราดูดน้ำเดินหน้าเนี่ยครับ ท่อมันจะวิ่งครับ เนี่ยครับ ถอยหลังครับ ละเอียดยิบครับ นี่ครับ ขัดขอนละ เจ็บถาดครับ เรียบร้อยนะครับ นั้นเราตั้งท่อเสร็จเรามาจัดสายระบบน้ำมันนะครับ เพื่อ เอาสายพ่วงมาแยกถังที่เรามีอยู่ที่ตัวท่อนะครับ เป็นสายแยกเอาไว้ดูดถังนอกต่างหากนะครับ ลองแล้วครับ มาดูกันครับ เป็นไงบ้างครับ ติดตามชมกันต่อไปครับผม